ปาด
ดอกไงครับ ขาหัก
อืม หันไปทางเทิง
กระบงคือบนรับประทานเบิด เห็นบ่เยอะ แต่บ่พ่อละโงกขาว
ย่างงาม
ขายาวเนาะ ใครพูดอะไร สวัสดีนะครับผมเดี๋ยวเจอกันเช้าๆด้วยครับ เข้าป่าให้เก่าเด้อพี่น้องมาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราป่านี่เก็บมาได้ดอกหนึงแล้วตะกี้นี่
มาหลอกปลาค่ะ
เห็ดไข่ ไอ้กระบงกือกินจน สิเบิดไปครึ่งหนึงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเข้าป่าให้เก่าครับมากับหมู่พวกมานำสองคนพูดหางอมๆอยู่ทางพุ่น <laughs> ถือกระตามาไปบักใหญ่เลย
ปีเฮ็ดไข่
เดี๋ยวโอ้เจอเห็ดไข่ดอกหนึ่งโอ้อยู่ในพุ่น
นะพ่อแล้วนะพอแล้ว
เห็ดไข่เห็ดไข่
ใส่ป้าดขึ้น โอ้
นั่นเอง
สวัสดีจ้า
หมู่อยากมารอปลาน้ำพี่น้อง เก็บอ่ะ
เก็บเลย
เออ
น้ำ เป็นน้ำเล็บแนวเลยพี่น้อง เห็ดไข่
พูนดอกบักไงเลย
ฮะ
ดอกบักไง
อยู่ไส
พี่
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดตะไคร้
อู้เกือบเลยนี่
น้ำกบ
แล้วมันอยู่เมืองใด เฮ็ดหยังนั่น
เจอน้ำพุ่มน้ำโพน
โอ้น้ำ
จับเอาจับ
ดอกงามๆเลยพี่น้อง
หืม
ดูบ่มันเกิดว่า
พอจูมเห็ดไข่พี่น้อง นี่ดีนี่เอาเก็บเอา เดี๋ยวให้หมูเก็บเอาครับ เดี๋ยวเขาสิบ่ได้เห็ดไปกิน
โอ้ยยางงาม
อันนี้จูมเห็ดไข่
อืม อ้อมไปพุ่นโก้
กำลังพอดีเลยกำลังงามๆเลย
อ้อมไปไส
ย่างหาเบิ้งย่างไปเรื่อยละ
ยางอ้อม
เห็ดโพดกับแวะหาเบิ้ง ไป
มันอยู่ตามโพนบ่
เห็ดละโงกพี่น้องอุ้ยเห็ดละโงกขาวกำลัง มันบ่มีหมูเนาะ จะมีดอกเดียว แต่ว่าเก็บมนุษย์
พ่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ละโงกขาว
ยางงาม คือมีดอกเดียว
ไหน
เดี๋ยวก็มีหมู
นี่
โอ้เฮ็ดหยัง
เห็ดละโงกละโงกขาว
โอ้นุชเจอนะ
อืม
ว้าคือเขียวไม่ได้เจอนะ ไม่เห็นหัวแล้วบ่
เห็ดหยังเนาะพี่น้อง ตู้เห็ดไข่ โอ้บ่แม่น มันเห็ดไข่นี่ว่าเห็ดไข่พี่น้อง นุดได้บ่
ได้นี่ได้เฮ็ด
เออเห็ดไผ่เห็ดไผ่
เฮ็ดตะโก
เห็ดไข่
เฮ็ดไข่
<laughs> อื้อบานเพอๆเลย
เออ
ปาด
ดอกไงครับ ขาเข้าได้ๆนี่
ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ
กำลังเจอนี่เอง
ห่างแห้งเนาะ
เห็ดมันห่าง เห็ดตะไคร่เห็ดไข่พี่น้องดอกบักงามเลย
โอ้ยดอกบักยางไงเลย
เวอร์เลย
อืม
มองละน้อยเนาะ
อืม
สำนี้ก็ได้ปนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ปนแล้วปนอยาก
<laughs> ได้ปนแล้ว เจอ
นี่
หัวดอกหนึ่งเมียดอกหนึ่ง
อืม
เอามันก็ว่าบอกเกิด
ได้พูละดอก ไข่ลงกับขาวพี่น้อง
ออกห่างแห้ง
เฮ็ดออกห่างหด
หอยหยัง ได้หลายบ่
เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่ง
โอ้ยผลข้าม
ข้ามกำลังดอกหนึ่ง ผึ่งข้ามผึ่งข้าม เห็ดขม
โอ้ยสอนยุ่งสิ
ซ่อน
ให้จะพ่อ
แอบซ่อน เก็บไหม
ดอกหนึ่ง
สองสามดอก หมวกพูดเนี่ยบอกดอก
นี่ นี่เด้
เออ
นี่ดอกหนึ่ง
แนมหยา
นี่
ให้รถเหยียบบ่นะ
อันนั้นเหยียบละ หน่อยอุบาท นี่เห็ดขม
ไม่เป็นไร
นี่
สีม่วงๆเห็ดขม
ไม่ไปหาไปได้ได้ตาพี่มันสีแบบนี้เหรอ
<laughs> สีใบใหม่
ถ้าสีใบไม้พี่มองเห็นอยู่บ่
เฮ้ยหนาม
เห็นบ่ น้ำก็บ่ต้องย่านก็บ่ย่านน้ำดอกเก็บเห็ด
ถ้าบ่ใส่แว่นบ่เห็นใส่แว่นก็
สองดอกเห็นบ่
นี่แหละมัน
นี่ดอกหนึ่ง
เจ็บตาก็ใส่แว่นนี่แหละถ้ากันบ่เห็นเด้
เก็บยากจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ใส่แว่นเก็บแล้วนะ
นั่นเดี๋ยวถ้ากันบ่เห็น ฮะ
เห็นบ่เยอะดอกเห็ดเออน่ะ
นี่เนี่ย
เก็บเอา พ่อได้ก้อยอยู่
เอาไปก่อย
ไปก้อย ท่านบ่พ่อซื้อเนื้องัวมาก้อยใส่ก็ได้ตัว
แม่น
โอ้เลย
แห้งตะคมดีตัว
เออถ้าคุณได้กินโตไปเห็นถ้า
นี่มัน
พี่
ได้กินอีกเลย
เอา
เออน้ำนะ
กินคือบ่เก็บ
นี่ดิ
บ่เก็บเอาโลด
เก็บเอาเลยเดี๋ยวสิพาหา บ่เอาดอกสิพาหาเอาเก็บเอา
เดี๋ยวสิบ่ได้ก็คือจ้ะนี่
โอ้นี่
เก็บเอาไปเลย ต้มแล้วมันแซ่บเบิดเลย
แต่ว่าอยู่นี่ต้นนึงอยู่ไหน
ไปพุ่นไปพุ่น น้ำสิเกาะ มันก็มีพอได้เก็บอยู่
อ๋อไม่เกิดใต้ต้นแบบนี้บ่
แต่มันบ่เป็นหมู่ เอออยู่ใต้ต้นกฐินนรงค์ นี่แหละต้นกฐิน
นี่นะ
เออเนี่ย
บ่รู้ว่ากระถิ่นต้นลงเป็นต้นแบบไหน
มันชอบออกจังซี่แหละ เห็ดก็สิออกบางๆเด้อครับออกบ่ค่อยหลาย เพราะเห็ดเริ่มจะหมดแล้วเห็ดขม
ที่บอกกระถิ่นนรงค์
เออนี่แหละกฐินนรงค์ มีแต่ป่ากฐินแหละแถวนี้ ชอบออกใต้ต้นกฐินนี่แหละ เอ้า สองดอก
แม่นบ่เชื่อข่าวแบบนี้
ใส่ขาวๆแม่นที่ว่าขาวๆมันมีแต่ม่วงๆเอง
วันนี้ย่างสวยเลยนี่
แบบนี้
เดี๋ยวสิไปดูแลให้
พอแล้ว พี่น้อง
สีห้องงามเนาะ
นิโก้
รู้ยังไง
ใช้ขาวๆ
นี่แบบนี้นี่
โอ้นั่นพ่อแม่นกินเราได้ไปวัดเลย
บ่
เออ
โอ้
ไปสวดอนิจจา
ดอกหนึ่ง
เก็บเอาเลย
เบิ่งดีๆมันคือใบใหม่
ไอ้โตที่
มันอยู่
ทามองนึงนี่เด็ดทอดผ้าบังสุกุลเลย
<laughs> โอ้ย
เออเนี่ยนี่พี่ พี่สองดอก เฮ้ยเก็บไปเก็บมาก็พอได้ก้อยตัว
มันต้องเบิ่งดีๆโตมันอัน
มันอยู่
มันคือใบใหม่เลย
ขมแล้วมันออกเรื่อยๆแล้วถ้ามองบ่มีมันก็บ่มี
อ๋อมีแต่มองนี่ดิ ยังรู้จะมองเก็บเนาะ
ถ้านี่เห็นบ่นี่เปิดออกดอกปะกามเลยนะ
สองดอก
สองดอกงามๆเลย
เอาเลยบ่
เอาเลยลำเลย สมีงามเนาะ
แน่น
นี่ดอกน้อยๆทางในเนาะ เก็บไปเยอะมากอะไรหลาย ไปใส่ตะกร้าคือมันสิมุน
เอาตะกร้ามาโน้น บ่ใส่แว่นบ่เห็นได้ๆว่าเพิ่นหยัง
นี่ดอกหนึ่งโนดนี่เห็นบ่เห็ด นี่แม่เห็ด
โอ้
ใส่ลายจ่อยเก็บไปเก็บมา
อ๋อนี่ นั่น
มันก็สิเมาเห็ดขมเด้อบัดนี้
มันบ่ครบแล้วเด้
มันบ่ขมดอกซุมื้อมันพัฒนาแล้ว
ซุมื้อนี่
เฮ็ดนี่เสียแล้วบ่นี่
นั่นสิเหยียบว่าได้เห็ดบ่อยู่รอตีน
โน้น
โอ้ยนั่น
นี่เสียแล้วนี่
ไม่ตาย
ใส่ตัวเสียเอาทิ่ม
เสียนี่ มัน
เอาตัวโตแข็งๆมัน
อืม
เจ้าของเครื่องมองบ่เห็นวะ
บักลาน
โอ้ อ่ะ อันนี้ก็เก็บให้
เก็บให้หมู่มื้อนี้ส่งสิบ่เอาเห็ดดอกมื้อนี้เบิ่งทรงแล้ว
หมู่
เก็บให้แต่หมู่
<laughs>
บ่ต้องเอาแล้วมื้อนี้
มาไกลเนาะ
เออ
ก็สิออกเป็นเบิ่ง
ว่าทีนี้ FC เบิ่งเห็ดเบิ่งคลิปก็โอ้ยบ่เชิญให้มาเก็บนำแหน่
นี่เด้นี่เธอ
แต่
ดอกกลางงาม
คืองามๆเลย ถ้าเห็ดหลายๆจังมาเด้อพี่น้องเด้อเห็ดมันบ่ทันออกหลายครับ
มันว่าบ่เห็นเลยสิ
เออ
ใส่แว่นถ้าบ่จี้มึงจะได้บ่เห็น ตาบ่ดีเลย
มันก็เนี่ยบ่ยากเลยตะโก
แม่นอยู่ถ้ามาเจอเนาะ
จะได้เจอดิ
เออ
ตัดขา
ศูนย์
ออกเป็นบนละดอกสองดอกด้วยพี่น้อง ออกห่างๆครับ ได้หลายแล้ว
เนาะ
พ่อก่อยแล้ว พ่อก่อยแล้ว
ได้บ่ตาครึ่ง
ไม่ได้สิ
ไปเออนี่
อุ้ยหลายดอก
เก็บเอาเลย
ตาครึ่ง
นี่ไหนๆกัน
บ่เจอน้องเขาวะ
ตาบดี
บ่แม่นอยู่มันมองเห็นแล้วมันคือบ่เจอ
ถ้าบ่เห็นนั่นก็เอิ้นตาบ่ดี แม่นบ่ตะโก
บ่เห็น อืม
ถ้าตาดีต้องเห็นนะ
แม่นอยู่บ่เห็นเขาง่ายดอกแนวมื้อนี้ ถ้าบ่ไปหา เห็ด ขาวๆดอกใหญ่ๆ
เป็นตะโก
วันนี้หลายดอก
งามเนาะแต่ดอกแบบนี้ของ
ต่ำๆสิแล้วคนเขาบ่มา เขาหาทางทึง
เนาะหาแต่ทางถึง
แต่กระบงคือบ่รับประทานเบิด
ขมก็กินเนาะ
เอ๊ะคมน่ะมันเสีย
อู้นี่ไข่มดแดงบ่เต็มเลยบ่นี่
นี่บ่
เอาดอกนั้นมางามเนาะดอกนั้น
นี่ได้นั่นหัวโกนด้วยค่ะ
แม่นอยู่
เอาง่าย
อุ้ยดอกนี้งามค่ะ
อู้นะโกน
เฮ็ดบ่
เออดอกงามเลย
เฮ็ดบ่เปิดสิอยู่ข้างในพุ่นโอ้อ๋อมันคืองี้ติ
อยู่สั้นแหละ
มีกี่ดอก
ดอกเดียวก็บักงามเลย อากอยู่เนาะอากอยู่ได้ก็นำมาเก็บ
ที่นี่แม่นบ่
อันนั้นบ่แม่นอันนั้นหอย
อ๋อ
หากันได้ก็พอ
มีบ่ไข่
บ่มีของมึง
บ่มีไข่
เอาคือบ่มีบ่สู้เป็นห้อย
คันมีมันเหียไปเรื่อยๆ
โล่งปานนั้น
เอากับมันว่าพี่
ไปแย่ไป
นี่
โอ้ ดอกนี้สวย งาม
เขาเก็บเนาะ
เขาเก็บไปแน่แล้ว
อืม
ยังเก็บหมอ
ว่าเพื่อนตะกี้มันขมอีหลีเด้ คือมือมันรสขมมันออกไปห่างไปเนาะนี่จังได
มันยางซุมื้อเนาะแถวนี้
พุ่นดอกหนึ่ง
อ๋อไม่ได้ กำลังงามเด้นี่เนาะ
เห็ดตาเบื่อ
ดอกงามครับ อ่ะ สองดอกงามเลย นี่ดี ไม่เป็นอย่าง
โอ้ยตาย
เตะจนหักเออ
โอ้ยกันจะมาอยู่แผนอยู่แผน <laughs> เนี่ยผาตะหมองมืดมืด
ขายาวเนาะ ใส่ผู้หนึ่ง ดอกงามเนาะเห็ดขมเนาะ พี่น้อง
มันไหน
ได้ยักดอก เห็ดอยู่นี่มันดอกงามครับเนาะ เบิ่ง ดอกงามแฮง ดอกงามแฮงพี่น้อง ไปสู่ดูดเอาเนาะ
บ่ต้องได้เท่าใด
เบิ่งกะรุ่นให้
ถ้าคนเป็นแสน
อู้
เฮาเบิ่งแล้วเฮาสิแบบคันไปเฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดเลยปล่อยให้มันโฆษณาไปเลย
ถ้าดอกงาม สู่จนได้เนาะเบิ่ง
ปาดงามคักเออ
อ้าว
มื้อนี้ตะของเบาเด้อครับสิให้หมู่เบิดเอาตะกร้าเอาไปเลยในตะกร้าเบิ่นตักบ่ให้ตะกร้าเด้เอาในตะกร้า เก็บเอานะ
ในตะกร้าก็ได้เลย
เฮ็ดไข่ดอกบางงามเลย ได้ปนโอ้ได้ทั้งปนได้ทั้งก้อยแล้วหนูเด้อมื้อนี้
ให้ทั้งตะกร้าเลยดิ โอ้แม่น
นี่แม่เนาะ
แม่นซะอย่างนั้นแล้ว
เออ
นี่แม่ดอกงามแฮง
จุ่มเห็ดไข่
นิดเดียว
สมอยากมาหาอยู่
อืม
เอาไปกินโหลดปน ใส่ปลาทู
ประตูหอมก็ซื้อไว้ครึ่งโลซื้ออยู่บุรีรัมย์หมู่บ้าน
ต้นข้าม ดอกนี่งามแฮง
นี่โอ้
อืม
บานอือคือเลย
โอ
ตะของบ่ได้พ่อดอก
้
แม่น
ไอ้ยะ
นั่นเฮ็ดละโงกไปนั่น
เอาตะกร้าไว้ก็พอ
เอาตัวตะกร้าเท
ประเทศในป่า
มื้อนี้ก็ได้แน่อยู่เด้อครับ เพราะว่าก็
หลายๆอยู่ข้าวเดียวเนาะ
เห็ดมันห่างแล้วเนาะ
หา4คนเนาะก็เลยได้แหละ
ข้าวเดียวข้าวเดียว
มื้อนี้ก็ตะของกระเบาแล้วฝากหมู่เบิดเลย
หาให้
เก็บให้หมู่ เดี๋ยวสิเข้าบ้านก่อนเด้อครับเดี๋ยวก็
ผู้ใดอยากได้มาหา
ต้อง มี ผู้อยากได้มาหาเด้อครับ
สาวจิมสาวเจิดเด้อจ้า
<laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้อง ขอบคุณที่คอมเมนต์มาเรียนนำกันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ลาพี่และน้องให้เรียนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ